สวัสดีครับอั่งเปา ลำเพลิน Official ครับ วันนี้จะพาพี่น้องมา อ่าแจก ของชำร่วยกับอาจารย์ดนตรีเป็นสินน้ำใจจากพี่นิ่มนวลนะครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะ
นายเนาะเพิ่มก็สามสิบนาทีกับว่าได้
เดี๋ยว อาจารย์อาจารย์อ่าอาจารย์ชินรับว่าท่านไหนแล้วเดี๋ยวจะมาหาอาจารย์ชินลงมาจอจอจดหน่อย ครับ เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังเก็บของอยู่พี่น้อง เมื่อนี้ ใส่หัวแม่สูกำลังจะใส่สุด
ใส่ขึ้นไปคือกัน
ขึ้นไปจะรอแต่ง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 เอา
ฉันยังไปหนาหนักแคทวอล์ก
ฉันอดรับอดนอนเพื่อยังเนี่ย ยังเก็บมาไล่เพื่ออย่าง อันนี้กาแฟเสดิร์ดนะครับกาแฟเสดิร์ดอาจารย์ชิน พร้อมแล้วเด้อ โอเค เราพร้อมแล้วแต่ท่านยังไม่พร้อมเพราะว่าท่านเก็บของอยู่
ยังไม่พร้อม เรียกฟอง
เก็บของอยู่นะครับ ก็จะมีวันนี้ก็จะมีกาแฟเสดิร์ด กาแฟเสดิร์ด นะครับ จากพี่นิ่มนวลเหมาแจกอาจารย์นักดนตรีนะครับทั้งหมดสิบสิบห้ากล่อง
ครูเอเขาว่าจะจ้างครูเอไปไลฟ์สดหน้าเวให้ เขาเลยเต้ยลาก่อน
เดี๋ยวเป็นข้อไก่
เนี่ยเขาค่ะ
และในข้อไก่สิบ
อ๋อ
สิบถุงเหรอเนี่ยขายได้นะขาย
Tie-in
ได้สิบได้สิบถุง
tie-in tie-in
ขายแล้วสิบถุง
เอาอีกไหม
เดี๋ยวที่สิบหกต้องทำส่งลูกค้ารับออเดอร์เรื่อยๆนะคะ
เอาอีกไหม
เอามา
รับออเดอร์เลยจ้า
ขอให้ได้สองร้อยถุง
แม่ขออะไร
เนี่ย
ขอพระพิฆเนศไว้แล้วสองร้อยถุง
ไม่ไม่ถามแม่แม่จะขอกี่ถุง
อะไรนะ
จะทำกี่ถุง
สองร้อยไง
สองร้อยถุง
ตอนนี้ได้แล้วสิบแล้วอีกร้อยเก้า
สิบ
เลย
สิบ
ร้อย
เก้าสิบ
ระหว่างนี้เราก็รอนะครับ
สู้
ไม่ร้อยเก้าสิบวันนี้สี่ร้อยยี่สิบสามคนเนี่ยก็คนละถุงก็ได้เกินอยู่
จะเอาเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญไง
ก็จะ
ๆอ๋อ
รออาจารย์นักดนตรี
อันนี้คือ
ครับ อันนี้คือแจกอาจารย์นักดนตรี อันนี้พี่น้อง โซนำหนาเปาเนี่ย ถึกเมาอีกแล้วแม่
ไม่ได้ขายซ้ำ
ไม่ได้ขายซ้ำโอ๊ย ดีใจให้
พี่น้อง
ค่ะแม่
พี่น้องช่วยสมน้ำหน้าครูเอนะ
จ้างรถจอดอยู่ไหน
อะไร
อยู่สารคามค่ะ
อันอันนี้
อะไร
ถูกถึงเหมา
ถึกเมา
โดยไม่ได้ขาย
อยู่สารคามในตัวเมืองเลย
กวนไม่ได้เออ
สมหน้าครูเอนะพี่น้อง
ร้านสม
ทำไมอ่ะ
อยากถึงเหมาโดยไม่ได้ขาย
<laughs>
ก่อนถึงโกสุมอี
ป้อง
อาจารย์
ป้องขายป้องก็มีผู้ใดเหมา
เนี่ย
เราเราท่านแล้ว
แต่ว่าต้องจองโต๊ะก่อนนะถ้าไม่ถ้าไม่จองมันไม่ได้โต๊ะมันเป็นแบบร้านเหล้านะ
นี่ไงเขาลงมาแล้วอ่ะ
ไม่เขายังไม่เสร็จพร้อมกัน เขาบอกเขารอกันอยู่
ไม่มันเป็นร้านเหล้ามันต้องจองโต๊ะ
อาจารย์เดี๋ยวเตรียมตัวเลยนะคะเดี๋ยวแจกกาแฟเสด็จคนละหนึ่งซอง
งั้นก็รอวันที่ยี่สิบสามนะทางนั้นนะ
โอ้โห
โอ้ยคนละหนึ่งกล่องโอ้ยตายพูดผิด
คนละหนึ่งซอง
โอเคขอบคุณนะคะแม่
คนละหนึ่ง แล้วเดี๋ยว
แล้วก็แจกเสด็จแล้ว
แล้วเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวกลับวันที่สิบหกเดี๋ยวเตรียมตัวเข้าบ้านพักเลยเพราะว่า
อะไรนะ
จะแจกอะไร
แหนมเป็นข้อไก่แต่ว่ารอคนเหมาก่อนนะคะ
นัมเบอร์วันอยู่
รอคนเหมา
ถ้ามีคนเหมาถึงแจก
กลับดีๆนะ
พูดเฉยๆ
ถึงแจก แต่ว่าจะมีคนเจจะมีคนเหมาอยู่หรอกเพราะว่าแฟน เอฟ ซี เราน่ารัก แต่ละคนอ่ะน่ารักมาก เนี่ย อันนี้คือสิบห้ากล่องแล้วนะแล้วก็เหมาอีกแล้วนะสี่สิบกล่อง
สี่สิบกล่อง
ฮะมาไปใส่สู
หมอแจกแดนเซอร์จ้ะ
จริง เหมาเหมาแล้วสี่สิบกล่องแจกแดนเซอร์
แล้วแดนเซอร์กี่กี่คนเนี่ย
แดนเซอร์ร้อยแปดสิบ
ไม่คนละ
ไม่แดนเซอร์ก็ไม่ได้แจกหมด
เพราะว่าตกคนละซอง
ครับ ก็ไม่ได้ก็เฉลี่ยกันไงก็แบ่งทีมงานอื่นด้วยแต่มีสมควรนะครับอันนี้คืออาจารย์อาจารย์
แจกนักดนตรีคนละซอง
แดนเซอร์ทานชอบทานแหนมเอ็นข้อไก่เหมือนกันนะ
อาจารย์มาแล้ว
อะไรนะ
อาจารย์มาแล้วนะครับ
ฟ้าสัวสี่สิบกล่อง
มานี่
แหนม
นี่
เหลืออีกร้อยเก้าสิบ
เราจะมอบแล้วเอาไฟตรงไหนสวยมานะครับเราจะมอบอาจารย์ชินอันนี้เอาจะขอเป็นตัวแทนนะครับพี่นิ่มนวลจาก
ออเดอร์
ยู เอส เอ นะครับซึ่งเมื่อเมื่อกี้นี่อาจารย์เขาอยู่ใส่ก่อยูยูโนสะอาดนะครับ
ครับ
โนสะอาดมอบไปแล้ว หนึ่งพัน บาทกับกาแฟคนละหนึ่งกล่องเหมือนกันมือนี่อีกแล้วพี่นิ่มนวลครับจาก ยู เอส เอ ดำผมเป็นขอเป็นตัวแทนมอบแล้วกันนะครับ วันนี้ก็มาแรงน้ำใจเล็กๆน้อยๆพ่อได้คนคนว่าพ่อได้ลงเซเว่น
เอาเอาเอาพร้อมกับกับไอ้นี่ไหมเปาพร้อมกับกาแฟนี่ไง
เออกาแฟนี่ไง กาแฟกับอาจารย์ทีนะครับกับเงินหนึ่งห้าร้อยบาทนะครับ
เอ๊
กดหัวใจให้หน่อยรัวๆกดหัวใจให้พี่นิ่มนวลหน่อยนะครับ
ได้หอดกาแฟ ได้หอดกาแฟได้หอดเงิน
อ่าหนึ่งนะครับ
ขอบคุณมากนะครับพี่นิ่มนวลครับขอให้รวยๆนะครับ
เดี๋ยวอีกสองวันเดี๋ยวได้แหนมเอ็นข้อไก่คนละห้าถุง
อันนี้ อันนี้อาจารย์มาใหม่บอก
แหนมเอ็นข้อไก่ไปบ้านดาวคนละห้าถุงรอผู้ใหญ่ใจดีอยู่
บอกบอกแล้วบอกบอกปีกายเราไ่เห็นแล้วไงปีนี้มาปีนี้
กินคู่กับกาแฟแซ่บแซ่บแหนมเอ็นข้อไก่
อันนี้แผนกไหนนี่ครับเนี่ย
แต่ว่ายังรอก่อนยังไม่
อันนี้ทำเป็ดนะครับแผนกทำเป็ดนะครับกาแฟหนึ่งกล่องนะครับ
ยังไม่มีผู้ใหญ่ใจดี โอ้
อ่า
ครับ
เขาจะฝากไว้ได้ถ่ายรูปกันเด้อถ่ายรูป
เดี๋ยวเรารอถ่ายรูปรอถ่ายรูปแป๊บนึงนะฮะ
นะครับ มาแล้วนะครับ อันนี้อาจารย์นิ้งหน่องครับผม
อันนี้ อาจารย์หวัง
กินเหล้า
บังอะไร
กินเหล้าสะเดิด กินเหล้าสะเดิดนะครับ
<laughs>
เธอกีตาร์เธออย่างดีตัวสั่นปิ่น
นี่นะครับ
อันนี้อยากดีด
อสมอไปใส่วะ
เอาสมมตินั่งกินเข่า
นี่นี่นี่เอาเอา นี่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 
คนนี้พิเศษ
แม่อยากดีด
คนนี้ไม่เสร็จ
อันนี้ชื่อชื่ออะไรคะ
ให้สองให้สองอัน
เดี๋ยวอยู่เฉยๆเพิ่งชื่ออะไรนะ
จานยิ่งครับ
อาจารย์อิง
แหนมเป็นข้าวไก่ห้าถุงเดี๋ยวครูเอ เดี๋ยวครูเอทำให้กินนะ
ทำให้ปีใช่ไหม
ทำให้ฟรี
คนนี้พิเศษเพราะว่า
โอ้โห
ทุกคนทุกคนว้าย
หมดเลยเอาหมดเลย
ไปไปเบิร์ดเลยเลย
ฮะ
อาจารย์อิง
เอาแล้ว
เอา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 
ข้าวไหว
ลูกสาวเหรอ
พี่น้องเห็นบอ
ข้าวไหวคือเป็นคุณแม่
เห็นยังมาเนี่ยเห็นยังมาแบบแบบ
เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไม่เห็นห้าสี่สามสอง
ข้าวไหวคือเป็นคุณแม่แท้
หมดเลย
ลูกสาว
หมดเลย
ข้าวไหวคือเป็นคุณแม่แท้
ความลับว่าเคยเปิดเผยใส่
เออ
แม่เมื่อย
ย่อย่อซะเพราะว่าย่อ
แม่เมื่อยหักสลายอายแตกสาวแอนอรดีเอา
เมียนบอนอ
ครับอันนี้กับแม่เสด็จนะครับ
เอาพอตายย่อบ่
โอ้ยอาจารย์ตาย
พ่อตายต้องย่อแล้วพ่อพ่อตาย
พอตายย่อบ่ย่อน้ำมูบ่
บ่ยอดพ่อ ย้อนได้พุ่นพุ่นเดแม่มันพ่ออยู่พุ่น
ฮะไม่เผา ให้ย่อป่ะนี่
เนี่ย
วันนี้รอบเมื่อกี้บ่ทันมูแต่ว่าหายไปแล้ว รอบมาหันว่าบ่สำบาย
เดี๋ยวรอเนี่ยเป็นข้าวไก่นะรอข้าวเหมาก่อนเดี๋ยวมาแจก
คุณแม่อึ้งแตกสาวมันมา
โอเค เอ็นข้อไก่ ยี่ห้ออะไรเสดิร์ดไหม
ครับเอ็นข้าวไก่บ้านดาวเสดิร์ด
ไม่ อ๋อ
เอาพ่อเมื่อนี่เอาเงินอยู่จะพ่อไปเด้อ
เขาเสด็จด้วยเหรอ
แต่ว่าบ่ได้เงินน้ำโมเด้อ
ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คนนี้ล่ะ
ทีหลัง
แล้วเดี๋ยวรอถ่าย
เอาเงินก่อน
group shot นะคะ
เอาหลานมาทีหลัง
เนี่ย
เดี๋ยวรอถ่าย group shot
มามา อันนี้มือกลองครับที่ได้หาวได้เต้ยได้ยากได้โยกกับผู้นี้ล่ะ นี่ล่ะ
เดี๋ยวรอสั่งแหนมเอ็นข้อไก่คุณเอนะ
เป็นตาไห้เราจะเป็นตาไห้เราจะสามกองอยู่เด้เพราะว่าเรา
กินเอ็นข้อไก่
เราตีกลองเหมือนคืนเด้เราจะเรา
กินคู่กับเอ็นข้อไก่ด้วย
เมียนี่บอก
แต่ว่ารอบเพิ่นเหมารอบหน้าก่อน
มันจะแข็งเจดี ข้อกระดูกจะแข็งต่างๆจะแข็งต้องกินแหนมเอ็นข้อไก่
แต่ว่าเอาไปเอาไปเมื่อกี้ก็กินเบิดซ้ำไปเพราะเป็นเบิดหรอ
ใช่เกียร์ครับ
เอาคือเบิดแล้วมันเพราะอะไร
โน่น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 
เอาเตะเดี๋ยวอยู่สอง
เดี๋ยวยกสอง
อั่งเปา คือมีหกใบ
มา
ไหนล่ะ
ไม่นี่โน่
เดี๋ยวโน่นทีหลัง
หน่อย ไว้สู่ย่าหนิงกันเดี๋ยวจะหนีได้หนีหนีได้หนิ โอเค
เนี่ย เดี๋ยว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 
ยังไงหอมแก้มเหรอ
หอมแก้มด้วยต้องหอมแก้มด้วยนะ
เฮ้ยหลาน
อ๋อ
ร้านกับหอมได้ด้วยล่ะ
หลาน
เอาเอ็นดูเนาะ
ว่าเด็กขั้นกันตามกันมา
แหนมเป็นข้อไก่นะอย่าลืมสั่งสั่งที่บ้านนะโอเคโอเคหลาน
อ่าอันนี้กรอบแดง นี่ครับ
ก็เลยเลี้ยงเขาจ่อย
ห่อเอาให้ห่อได้แขวน
ฮะ
ไม่ย่อไหมไม่ย่อไหม
ไม่เรียนอย่าง
ไม่หนัง กินแหนมเป็นข้อไก่นะเวลาเราตีตรงเนี้ยมันจะข้อมันจะแข็งแรงมันจะ
ไม่เรียน
ใช่
อันนี้
ข้อไก่อร่อยมาก
อันนี้ว่าอัน
น่าเห็นไหมอุ้ย
อันนี้อันนี้อันนี้ให้อาจารย์ทิมกัน
ฮะกินยัง
กินแล้ว
ไปชิม ว่าแมนให้อาจารย์ทิมไปแบ่งกัน
ของเขาดีจริงๆ
ใส่แต่กาแฟแบงอันนี้ใส่เงิน
แต่ว่าท้องเสีย
ไม่ได้
เอา
ไป
แม่
โบเรียนโบเรียนโบเรียน
ได้
จะทำแบบนี้กัน อันนี้อันนี้เหลือเหรอ
อันนี้ไม่อันนี้จะไม่ใช่เหลือหรอกคือเหมาแล้วก็ต้องให้หมดไปเลย อันนี้
แจกอีพุละซ่อง
อันนี้เป็นกองกลางกองกลาง
ใช่ อันนี้เสดิร์ดสิบห้าซอง
สิบห้าซอง
พอดีครบแล้วก็ตี
ก็ครบไง
อ่านให้อาจารย์ทินไว้ให้อาจารย์ทินไว้
พอดี คนละซองพอดีเลยคนละซอง
ยังก่อนยาย เดี๋ยวคอมไปยังไง ว่า เดี๋ยวคอนบอย
จากพี่
ไข่
เสียให้
นิ่มนวล
นอเนี่ย
เขาอยู่
จากพี่นิ่มนวลนะครับโอ้พี่นิ่มนวล
น้องกุ้ง นี่ครับ
น้องกุ้งน้องกุ้งเป็นคนไว้
ให้เอาอยู่สิจัดเสดิร์ดรอบ เวลาเดิม
อ่าถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม
ไปสักช็อต
อาจารย์เอาเลยเชิญค่ะถ่ายรูปรวมเดี๋ยวอาจารย์ได้พักผ่อนเพราะว่า
กรุ๊ปช็อตกรุ๊ปช็อต
เอาเยอะท่านลูกครับท่านลูก
เรามีมินิคอนเสิร์ต
เออ
สดิ้ง
ถ่ายกับผม
สดิ้งสดิ้งเอาท่านลูกท่านลูกเก็บของครับเก็บของครับ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่นิ่มนวลพี่นิ่มนวลมาก็จะมีมาเรื่อยๆนะครับ
นั่งครับนั่ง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 ข้างในนั่งข้างในนั่ง
อั่งเปาก็จะขอบคุณอาจารย์นักดนตรีกันถ้าไม่มีอาจารย์นักดนตรีพี่นิ่มนวลก็ไม่รู้จะเหมา อั่งเปาหรือเปล่า
อาจารย์เดี๋ยวเชิญชิดเอาหวังก่อนเชิญชิดนะคะ
แต่ยังพี่ครับยังมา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  ผู้ใหญ่กับมูไหม ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่รักกับเพื่อนหน่อยเขาบ้างเลยครับ
ตอนนี้ฉันศูนย์อย่างหูบอ ฉันศูนย์ฉันศูนย์ถอนสายบัว
กล้องมุมนี้ครับกล้องกลางกล้องกลางครับกล้องกลาง
mini heart mini heart เลย
มาค่ะอาจารย์โชว์โชว์กาแฟค่ะ ป้าเสดิร์ด
เสดิร์ดนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
นีโน่กับกองหน่อย
ถ่ายรูป
นีโน่กลับกล่องนีโน่
ลืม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 
พี่โน่กลับกล่อง เดี๋ยวต่อไปจะเป็นแหนมคู่กับกาแฟเสดิร์ดนะคะ
ใช่ป่ะแหนมหัวไก่ว่าท่าน
เหรียญคอไก่
ใช่ไหมครับ
อีกรูปนึงอีกรูปนึงค่ะ
อยากกินแหนมดูไก่นะ
แหนมขอไก่
ขอบคุณค่ะใครยังไปยัง
ครูเอ อยาก
เรียบร้อยอาจารย์
ครูเอ
ฮะ
อยากหอมแก้มน้องอิง
น้องอิงใครอยากหอมแก้ม
อั่งเปา
เดี๋ยวก่อนอ่ะ
จานอิงจานอิง
เออ
พี่พี่พี่
พี่พี่พี่เขาคอมเมนต์มาแล้ว
พี่นิ่มนวลนิ่มนวลบอกว่า
ที่ที่ที่แจกของ
อ่าเจ้าของเขาบอกว่า
ให้อั่งเปาหอม
มีมีข้อแม้อย่างหนึ่งให้อั่งเปาหอมอาจารย์อิง
อาจารย์อาจารย์อิงนี่เขาคอมเมนต์มา
อุ้ยพี่เปาแบบไหนคะ
เออ รอบหน้า
มาหอมลูกสาวแต่ยังไงเนี่ย
รอบรอบ
อาจารย์
โอ้ย
บาปได้แม่มากินลูกกินเต้านี่
รอบหน้าก็ได้อีกแกบอกรอบหน้าก็ได้อีก
เอาได้บอ เอาจริงๆพี่พี่นิ่มนวลแกบอกว่า
ได้
มีข้อแม้อย่างเดียวที่ไม่ไม่รอบรอบรอบนั่น
รอบนี้ห้าร้อยรอบหน้าเท่าไหร่
เดี๋ยวรอบหน้า
ไม่รอบนั้นน่ะเขาเหมาให้แล้วแต่ว่าอั่งเปาไม่ได้หอมอั่งเปาไปแจกสุราหู
รอบนี้ไงอาจารย์
เอาหอมลูกสาว
รอบนี้เลยแก้ตัวนี่คือสิ่งที่เขาเหมาคืออยากให้
อันนี้คือเอาจะไปไปหอมตี
อยากให้อั่งเปาอ่ะหอมอาจารย์อิง
อี ถือไม้แขวนแล้ว
อ่ะหอมเอาไหมแผ่นนั้นนี่เอาหอม
หอมลูกสาวเหรอ
อ่ะทำตามแล้วนะ
ซูมกล้องสื่อมวลชนทุกช่องซูม
หนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง อาจจะอยากคิด
หนูอยากให้พี่ เหมาแหนมหนูอยากหอม
เท่าไหร่แม่พูดเลยขอขอ
แหนมเอ็นข้อไก่
จำนวนพูดจำนวน
ให้อาจารย์ตีคนละห้าถุงหนูอยากหอมแก้มเขา
ถ้าหนูน้อยไปถ้าหนูน้อยไปแม่
ฮะ
สนองตัณหาตัวเอง
ถ้าหนูน้อยไป
เอาเอาเอาแค่นี้ไม่เอามากแต่ขอหอมไม่เป็นหลักก่อนเออ
ยกมือไหว้ด้วยเอฟยกมือเอ็นดูอ่ะเอ็นดูอ่ะ
อ่ะขอ ขอ ขอบคุณพี่นิ่มนวลแบบไอแบบสับพระมหาเทวีเจ้า
เออ
เอ็นดูอ่ะยกมือไหว้ด้วยคุณเอ
แถลงการจาก
แถลงการจากเมืองทิพย์
เมืองทิพย์
พระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์
คนละห้าถุงพอ
ขอให้
ในการนี้ขอขอบคุณพี่นิ่มนวลจาก ยู เอส เอ ผู้สนองตัณหา
อันนี้คืออันนี้คือซ่อนตัวได้ว่าได้
เอา
ใช่
ไปยัง
ไม่หอมก็ได้ค่ะไม่ตอบสนองก็ได้ขอพี่นิ่มนวล เหมาเลยค่ะ กินคู่กับกาแฟ
ไปให้เด็กของพวกเราเลยค่ะ มาจัดของแล้วนะคะ
ไปดูคุณแม่เนาะเมื่อกี้เนาะ
ได้
ปังมากโปริเย่มากปังโปริเย่มาก
โอเคนะครับพี่น้องตอนนี้อาจจะขอเดินทางต่อแล้วครับบ๊ายบายครับวันนี้
จัง
เดินทางต่อ
พี่เปาไหนเล่าเหตุการณ์เมื่อกี้ให้ฟังหน่อยเร็ว
นะครับ บ๊ายบายว่า
เนี่ยอาจารย์นวตีอ่ะ
ทำไม
อะไรยังไง ขออีกรอบหนึ่ง
เอาก็เห็นฉายไปแล้วไง
จากไหนจากไหนจากไหนขออีกรอบหนึ่ง
จากพี่นิ่มนวล ยู เอส เอ
เหมาใช่ไหมครับ
ใช่สนองตัณหา
ฝากติปเท่าไหร่คนห้าร้อยเหรอให้อาจารย์นวตี
อ่ะคนละห้าร้อย
โอ้ปังมากเลย สุดยอดเลย
ไม่รอบแต่ก่อนแกก็แกก็ให้ไปแล้ว
บอ
ครั้งหนึ่ง
เราจะเราจะไปไหนก่อนตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลาคลิปนี้ก่อนนะครับ
ได
บ๊ายบายครับได้เจอกันใหม่ขอบคุณพี่นิ่ม
้
เอานี่
นวลด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ สนับสนุนนะครับแล้วก็อย่าลืมเอ็นข้อไก่กูเอ
วันที่วันที่สิบหกจะได้ทำแล้ว
กินแล้วไม่เป็นเกา
นะฮะไม่เป็นเพราะว่าต่อข้อค่ะต่อกระดูก
กินแล้วไม่เป็นเกา อ๋อโอเค
ได้แข็งแรง
ฝากช่องอ่ะ
ไปแล้วบ๊ายบายครับ
กูรู้ว่าจะฝากช่องฝาก